สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาเจอกับแอดมินกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในหน้าเกมนะครับ Dream of Macau นะครับวันนี้นะครับก็มีงบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับนะเกมนี้นะครับผมสามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับนะก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูกันคร่าวๆได้เลยนะครับนะเกมนี้นะครับผมก็จะมี Y นะครับตัว Y นะครับผมจะมีอยู่สามล็อกนะครับผมนะจะสาม สอง หนึ่งล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่ามันจะล็อกแบบไหนนะครับผม นี่นะครับโอ้โหปั่น bet แรกก็ได้แล้วนะนะครับผมยี่สิบห้าบาทนะครับมาเดี๋ยวซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะครับผมในราคาหกร้อยบาทนะครับ นะมาดูกันว่านะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าไปเล่นเกมไหนที่มันแบบว่าซื้อฟีเจอร์ได้นะครับนะซื้อเถอะนะครับผมนะอย่าลุ้นเองเลยนะครับผมอย่าปั่นเองเลยนะครับเสียเวลานะครับนะเพื่อนๆซื้อไปเลยนะครับผมอาจจะเกลือสักรอบแรกนะครับผมรอบแรกสองรอบนะครับนะรอบที่สองรอบที่สามนะครับผมแน่นอนนะครับกำไรแน่นอนนะครับนะไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองดูได้เลยนะครับ มาดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะวายเข้านะครับนี่เลยนะครับผม สวยครับตอนนี้คูณสี่แล้วนะครับนี่นะครับ Y นะครับเริ่มที่สองนะครับก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงศูนย์นะครับ นี่นะครับผม Y ก็จะหายไปแบบนี้นะครับนะก็ตาม step นะครับผม นี่นะครับผมได้มาแปดสิบเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมตอนนี้คูณแปดแล้วนะครับผม super mega win นะครับสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับนะเห็นไหมนะครับแป๊บเดียวนะครับซื้อแป๊บเดียวนะครับนะได้เกือบได้ทุนคืนแล้วนะครับผมเกือบได้ทุนคืนแล้วนะนะครับหาเพื่อนๆนะครับผมไม่ลองไม่รู้นะครับผมนะดูแค่ตาดูแค่ตานะครับผมบอกเลยว่าเงินมันไม่งอกขึ้นมาแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆอยากได้เงินนะครับอยากมีเงินนะครับผมนะไปลองเลยไปลองเล่นได้เลยนะครับไปลองเล่นได้เลยนะครับนะเป็นเกมที่แบบว่า เกมที่แอดมินนะครับผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับนะคือแอดมินได้คัดมาแล้วนะครับว่าตอนนี้ pg มันปล่อยเกมไหนมาบ้างนะครับแอดมินก็ลองเล่นมาแล้วนะครับนะคือแบบเล่นแล้วก็อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับนะแบบว่าให้ดูสดๆไปเลยว่านะครับผมเกมนี้มันจะแตกดีหรือเปล่านะครับนะหาเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าสนใจนะครับลิงก์สมัครจะอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับกดลิงก์เข้าไปสมัครด้วยตนเองนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินเลยนะครับเพราะว่าเว็บของแอดมินนี้นะครับผมเป็นเว็บอ่าระบบ auto นะครับผมนะฝากถอนระบบ auto นะครับผมนะทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยนะครับผมหมดเลยนะครับนะก็กรอกข้อมูลดีๆแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสิบห้า free spin นะครับจบไปที่แปดร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับซื้อในราคาหกร้อยนะครับก็ได้กำไรอยู่นะครับนะเดี๋ยวปั่นต่ออีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ปั่นล้างๆไปก่อนนะครับผมปั่นแบบล้างๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันอีกนะครับ นะไม่ต้องรีบนะครับผมการเล่นสล็อตนะครับผมอย่ารีบนะครับผมอย่ารีบปรับ bet ขึ้นนะครับหรือว่าอย่าอย่าใส่ bet มั่วนะครับผมนะก็แบบว่าไปเรื่อยๆนะครับเล่น bet แปดบาทก็ไปที่ bet แปดบาทเรื่อยๆนะครับนะเล่น bet สิบบาทก็ไปที่ bet สิบบาทเรื่อยๆเลยนะครับ มานะครับ scatter นะครับ เรียบร้อยนะครับผม มาลุ้นอีกนะครับผมเพื่อเอา scatter อีกนะครับผม ยิ่งได้เยอะนะครับผมเราก็จะได้ scatter เยอะขึ้นนะครับโอกาสที่ได้โตคูณนะครับก็จะเยอะขึ้นนะครับนะเมื่อกี้ผมซื้อไปในราคาเก้าร้อยบาทนะครับโอเคนะครับได้ scatter สิบเจ็ดครั้งเลยนะครับผมรอบนี้นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่านะครับผมอย่างเยอะนะฮะ ไปครับผม นั่นแหละนะครับผมยิ่งไหลนะครับผมตัวคูณก็ยิ่งมานะครับนะยิ่งไหลเรื่อยๆตัวคูณก็มาเรื่อยๆนะครับนะเรียกได้ว่านะครับผมเป็นเกมที่คุ้มอยู่เหมือนกันนะนะครับนะหากเพื่อนๆไม่ไปลองนะครับผมบอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะครับนะเกมที่แอดมินมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมบอกเลยว่าแอดมินคัดมาแล้วนะครับนะคือคัดมาทุกๆเกมเลยนะครับผมที่ พี จี มันปล่อยมาตอนนี้นะครับนะคือแบบว่าปล่อยที่ว่าไม่ใช่ปล่อยเกมนะครับผมคือปล่อยเงินให้นี่แหละนะครับนะคือแบบว่ามีทุนร้อยเดียวนะครับผมสามารถแตกได้เป็นหมื่นก็มีนะครับนะคือแบบว่าถอนนี่โอ้โหแหลกแน่นอนนะครับนะ นะเล่นไม่อั้นถอนไม่อั้นเลยนะครับผมเพื่อนๆสนใจนะครับผมลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะหากใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับผมก็สอบถามแอดมินได้นะครับนะคร่าวๆเลยนะครับผมก็จะมีโปรยี่สิบเก้าบาทนะครับโปรยี่สิบเก้าบาทนี้นะครับผมก็คือนะครับผมยี่สิบเก้าฝากยี่สิบเก้าบาทรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับนะรองรับระบบ True Wallet ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีอ่าหากเพื่อนๆนะครับผมไม่สามารถโอนผ่านธนาคารได้นะครับแต่ว่ามีธนาคารอยู่นะครับผมก็สามารถโอนผ่าน True Wallet ได้นะครับโอเคนะครับได้มาแปดร้อยสิบบาท Super Mega Win นะครับตอนนี้ไล่ไปคูณสิบแล้วนะครับนะเหลือ free spin อยู่ห้าครั้งนะครับผม มานะครับ มาหรือเปล่านะครับ ไปครับผม ไปครับ นะครับผมจบ free spin สิบเจ็ดครั้งไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับนะซื้อมาซื้อมาเก้าร้อยได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ดีนะครับดีกว่าไม่ได้นะครับนะค่อยๆเก็บค่อยๆปั้นขึ้นไปนะครับผมนะการเล่นสล็อตนะครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะยิ่งทุนน้อยๆหน่อยนะครับผมก็แบบว่าค่อยๆปั่น bet ต่ำๆไปนะครับผมเมื่อแบบว่ามีทุนเท่าตัวแล้วนะครับผมค่อยเพิ่มขึ้นมานะครับนะอย่าผีพรามหรือว่าแบบว่าใส่ไปเลยนะครับผม bet สูงๆนะครับทุนน้อยๆใส่ bet สูงๆนะครับนะมันก็ไม่ใช่นะครับผมนะโอกาสที่มันจะเสียก็มีนะครับนะเราต้องเล่นแบบว่ามีเทคนิคนิดมีเทคนิคนิดนึงนะครับผมไม่สะเอ่อไม่แบบว่าอยากจะเล่นก็คือเล่นนะครับนะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ มานะครับซื้อไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ bet สิบหก บาทนะครับมาดูว่ารอบนี้นะครับผมจะได้กำไรเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับนะ scatter นะครับผมมาได้ free spin มา สิบห้า ครั้งนะครับผม นะนะครับผมแต่ว่าตัวคูณเกมนี้ก็ถือว่าดีนะถ้าเกมมันไหลนะถ้าเกมมันไหลขึ้นมานะครับตัวคูณก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบ น่าทำกำไรนะครับผมทำกำไรได้ดีนะครับ นั่นแหละครับตอนนี้คูณสี่แล้วนะครับเห็นไหมนะครับ นะเห็นไหม bet เดียวก็สามารถไล่ขึ้นไปถึงคูณห้าคูณหกคูณสิบได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผม เห็นไหมนะครับ bet เดียวนะครับไล่ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับบอกเลยว่าเรื่อยๆครับบอกเลยคำเดียวนะครับโอ้โหนึกว่า scatter จะมานะครับ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้คูณเก้าแล้วนะครับเหลือ free spin ทั้งสิบสามครั้งอ่ะทุกคน เออนะครับหกร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับสวยๆครับ มา scatter อือหือนะครับ โอเคนะครับไปต่อนะครับตอนนี้คูณสิบเอ็ดแล้วนะครับ นะถ้าแบบว่าถ้าเข้าแบบนี้เรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าคือแบบว่าดีมากๆนะครับผมถ้าเข้าแบบนี้เรื่อยๆนะนะครับนะบอกเลยว่ากำไรแบบว่าไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับนะมีกำไรแน่นอนนะครับโอเคไปต่อนะครับ นั่นแหละนะฮะ คูณสิบสามแล้วตอนนี้นะครับเหลือ free spin สิบเอ็ดครั้งนะฮะ ไปครับสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับ ไปต่อครับแปดร้อยหกบาทนะครับ โหยสวยจัดนะครับผมบอกเลยว่าดีจัดๆนะครับเกมนี้ โอ้โหนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับนะเห็นไหมนะครับผมว่าช่วงนี้นะครับเกม pg นะครับผมปล่อยมาดีมากนะครับนะคือปล่อยแบบให้ทำกำไรแบบดีมากๆเลยนะครับนะหากใครยังไม่เคยลองนะครับผมไปลองกันได้นะครับ นะเกมนี้นะครับผมจะชื่อเกมว่านะครับ Dream of Macau นะครับผม นะในค่าย pg แหละนะครับผมเป็นเกมที่ว่า หลายๆคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมแต่ว่าเกมมันมีดีของมันน่ะทุกคนนะครับนะไปลองเล่นได้นะครับไปลองเล่นกันได้เลยนะครับนะหากใครที่เป็นแบบว่าสมาชิกอยู่แล้วนะครับผมก็มันจะมีโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนนะครับผมเป็นลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับนะเพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้นะครับผมจากการแนะนำเพื่อนได้นะครับนะคือแบบว่าสามารถกดรับได้ทุกๆวันเลยนะครับยิ่งแนะนำมาเยอะนะครับแบบเลยว่ายิ่งแนะนำมาเยอะนะครับผมยิ่งได้เยอะนะฮะโอเค สองพันหกร้อยสี่ บาทนะครับจบ free spin สิบห้า ครั้งไปนะครับโอเคตอนนี้ก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมนะก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับผมหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับนะอย่าลืมเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆผมด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย